ซึ่งผมก็จะไล่ไปได้อีกเรื่อยอ่ะคือใช้ระบบน้ำแบบนี้เปลี่ยนอากาศเป็นน้ำไอpurification อะไรนี้เพื่อที่แก้ปัญหาชลประทานมันทำได้หมด
อืม
เพียงแต่ว่าคนที่มีอำนาจเขาจะยอมป่ะ
อืมอืม ครับ มันก็จะโยงกลับมาที่การเมืองอยู่ดี ใช่ไหมครับทีนี้ ผมจะข้ามไปที่ ประเด็นเรื่องการชุมนุมของน้องๆนักศึกษาเพราะว่า คุณทิมก็บอกว่า ถ้าประชาชนข้างล่างตื่นตัวแล้วนี่คือสิทธิเสรีภาพในการที่จะบอกว่าเขาไม่โอเคเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราเห็นมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วที่น้องๆนักศึกษาลามมาถึงนักเรียนแล้ว ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง สิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งที่เขามองนะครับเขาก็จะมองว่าอ๋อเด็กพวกนี้ได้รับอิทธิพล ไม่ว่าจะมากจะน้อยมาจากอนาคตใหม่มาจากก้าวไกลมาจากเบื้องหลังเป็นท่อน้ำเลี้ยงแน่ๆเลยเอาประเด็นนี้ก่อนครับ
ก็ต้องตอบเขาว่าเบื้องหลังของการชุมนุมก็คือพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ <laughs> ถ้าท่านบริหารดีๆคงไม่มีใครมาชุมนุม ถ้าเกิดแก้ปัญหาโควิดโดยที่ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจพังทลายขนาดนี้แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาเรียนหนังสือมาเขามีอนาคตขนาดนี้
ครับ
ถ้าท่านตามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับวันเฉลิมตอนนี้เป็นยังไงผมคิดว่าไม่มีใครออกมาชุมนุม
อืม
ท่านประยุทธ์พลเอกประยุทธ์นั่นแหละคือเบื้องหลังของการที่เด็กออกมาชุมนุมไม่ใช่ผมไม่ใช่ธนาธรไม่ใช่อดีตพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็ น้องๆสมัยนี้นี่คุณต้องเลิกด้อยค่าเขาได้ละน้องเด็กไม่ใช่นิสิตนักศึกษาผมจะเรียกเขาเลิกเขาว่าเด็กแล้ว <laughs> น้อง นิสิตนักศึกษาเหล่านี้เนี่ยเขาอ่านหนังสือเยอะเขาเรียนรู้เยอะโลกแห่งอินเทอร์เน็ตมันช่วยให้เขาสามารถที่จะเปิดโลก จากสิ่งที่ เขาได้เจอกับตัวเองมาตลอด10 ปีตั้งแต่8 ขวบถึง18 ขวบ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จัดเลือกนายกในค่ายทหาร
ครับ
ไม่ว่าจะการปราบเสื้อแดงปี 53 เขาเห็นอะไรพวกนี้มาหมดแล้วเขาก็เอาเรื่องเหล่านี้มาเปรียบเทียบว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
มันเป็นเรื่องตามสามัญสำนึกของคนทั่วไปในโลกสากลนี้หรือเปล่า
ครับ
พอเขาเห็นว่ามันไม่ใช่เขาก็เลยคิดว่า เนี่ยคือเบื้องหลังที่ทำให้เขารู้สึกออกมา อันที่สองก็คือว่าต้องถามกลับว่าถ้าไม่ให้เขาทำอย่างนี้เนี่ยแล้วทางเลือกคืออะไร
อืม
What's the alternative ฮะ alternative คือจะผลักไสไล่ส่งให้เขาไปอยู่มุมเล็กๆในโซเชียลมีเดียเหมือนเดิม
ไปเรียน
ไม่ใช่ในโซเชียลมีเดียใน Twitter ให้เขาไปบ่นให้เขาไปพูดให้เขาไปทำอะไรอย่างที่เขาที่เคยทำในโลกโซเชียลมาก่อน
โซเชียลมีเดีย ครับ
ในขณะที่เขามีวุฒิภาวะพอมากกว่าคนรุ่นก่อน
อืม
ที่จะเอาเรื่องแบบนี้มาพูดในกันอย่าง ตรงไปตรงมาอย่างมีวุฒิภาวะอย่างโปร่งใส
ครับ
ให้เกิดการดีเบตผมพูดคุณฟังผมฟังคุณพูดกลับกันกลับมาเนี่ย
อืม
แต่เมืองไทยกลับไม่ยอมต้องเรียกร้องสามัญสำนึกกลับมานะครับว่าทั้งรูปแบบ แล้วก็เนื้อหา
ครับ
ที่นิสิตนักศึกษาตอนนี้ก็คงทั้งประชาชนด้วยเนี่ย
อืม
พูดถึงอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ถ้าไปพูดในประเทศอื่น ในสากลโลกเนี่ย เป็นเรื่องที่ปกติมากเลย เป็นเรื่องที่พอพูดแล้วรัฐบาลไม่ต้อง คือไม่ต้องขออนุญาตในการชุมนุมด้วยแค่แจ้งว่าจะมีการชุมนุม และผลลัพธ์ในการที่เขา ชุมนุมทั้งรูปแบบ แล้วก็เนื้อหาไม่สามารถที่จะทำให้ทำลายชีวิตเขาได้นะไม่สามารถที่จะทำให้เกิดรัฐประหารได้ไม่สามารถที่จะทำให้การมีการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญบ่อยๆได้อย่างที่ประเทศไทยเป็น อันนี้นี่คือ international standard ของ governance ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเข้าใจอย่างนี้อยู่เนี่ย ถ้าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยเกิดขึ้นในประเทศอื่นนี่มันถือว่าเป็นเรื่องที่ ปกติและไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เกิด สิ่งต่างๆที่จะเป็นอุบัติเหตุทางการเมืองที่จะทำให้มี แผนยุทธศาสตร์ 20 ปีได้ไม่สามารถที่จะทำให้มีสว 250 คนมาก่อนได้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะถือว่าเป็นเรื่องปกติที่สามารถพูดคุยกันได้ในหลายๆประเทศถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้หัวใจเราเนี่ยใจเรามันจะใหญ่ขึ้น พอใจเราใหญ่ขึ้นเราก็จะรับฟังในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยได้ ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะมีใจที่ใหญ่แล้วรับฟังในสิ่งที่คุณเคยผมถามกลับว่าอนาคตคืออะไรคุณจะทัดทานอนาคตได้ คุณจะปราบอนาคตของตัวเองแล้วจะให้ใคร มาแบกรับภาระในการนำพาประเทศไทยไปต่อในยุคศตวรรษที่ 21 ที่ความท้าทายคุณยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ครับ ทีนี้ไม่ว่า อนาคตใหม่หรือก้าวไกลเนี่ย จะเคลมจะรู้สึกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมคิดว่า ไม่มากก็น้อยอิทธิพลทางความคิดของอนาคตใหม่ของคุณธนาธรของคุณทิมของอาจารย์ปิยบุตรของหลายๆคนที่เป็น leader ในช่วงระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลให้เด็กๆเนี่ยเขากล้าที่จะออกมาพูด ผมไม่แน่ใจว่า คุณทิมและคนอื่นๆในพรรคได้
ก็เป็นความรู้สึกของยุคสมัยเป็น sentiment of the era ที่เมื่อมันถึงเวลาแล้วมันก็ถึง พวกเราคงไม่ บังอาจที่จะไปเคลม ว่ามาจาก ของพวกเราฝั่งเดียว เขาเองน้องๆก็พูดกันถึงย้อนหลังกลับไปตั้งแต่เดือนตุลา พูดถึงการเปลี่ยนแปลงในไต้หวัน ก็ทำยังไงให้เลิกให้มีรัฐประหารพูดกันถึงที่เกาหลี พูดกันถึงที่ชิลีพูดกันถึงที่สเปน เพราะฉะนั้นผมหรือว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในฮ่องกงกับจีน ผมก็เลยคิดว่า เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็น subset หนึ่งในความคิดของเขาแต่ผมเชื่อว่าความคิดเขากว้างไกลกว่าที่เราคิดเยอะมาก ผมนับถือมากเลยผมคิดว่าเป็น mindset ที่มันกว้างไกลกว่านั้นมากเป็น mindset ที่พร้อมเพราะว่ามองไปถึงอดีตรวมถึงไปถึงอนาคตมองแค่ในประเทศแล้วก็มองไปในมุมกว้างของระดับนานาชาติด้วย เขาถึงได้มีความคิดของเขาออกมาอย่างนี้แต่เราก็พยายามที่จะให้ ให้หลักคิดโดยการอภิปรายผ่านในสภาแล้วก็ ความตั้งใจของพรรคอดีตพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลก็คือต้องการที่จะทำให้รัฐสภานี่มันเป็นแกน ที่ผู้คนไม่รู้สึกหมดศรัทธา
ครับ
เมื่อไหร่ที่ผู้คนหมดศรัทธากับรัฐสภาเมื่อไหร่ก็คือเวลาที่เขาลงถนนนะ
อืม
ก็เลยอยากจะทำให้รัฐสภาเนี่ยยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่
อืม
ในการแก้ปัญหาก็ดีในการที่จะเป็น เสาหลักของแนวคิดให้กับสังคมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนอกสภาตอนนี้มันก็เป็นพลวัตที่ส่งลูกกันไปกันมาเพื่อที่จะหวังว่านำพาประเทศไทยให้มันเปลี่ยนผ่านไปอย่างสันติสุขให้ได้
ครับ ครับอันนี้ข้อเรียกร้องของเขาครับมันมีแม็กซิมัมเลยคือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อันนี้ก็พูดกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็มีลดหลั่นลดลงมาอะไรยกเลิกสวลากตั้ง250สวต้องไม่มีสิทธิ์ในการเลือกนายกอะไรอย่างเงี้ยเอาแม็กซิมัมก่อนครับแม็กซิมัมก็คือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยทางพรรคก้าวไกลเอง คุยเรื่องนี้กันหรือเปล่า เป็น
ก็เป็นสิ่งที่พูดคุยได้
ครับ
แล้วก็ มีการ พูดถึง เนื้อหาในแต่ละข้อ มีเรื่องที่เข้ามาในเรื่องของงบประมาณไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การใช้งบประมาณตามพระราชดำริซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นการเอาสถาบันมาอ้างอิงเพื่อที่ให้เกิดการทำเขื่อนการใช้งบประมาณอย่างไม่ถูกต้องไม่ถูกทาง
ครับ
ก็ มีการ พูดคุยกันในหลายระดับในหลายๆข้อก็ยังคิดว่าต้องใช้เวลาในการที่จะย่อย ข้อเสนอเหล่านี้มา
ครับ
ถ้าสังคมส่วนใหญ่ พร้อมที่จะรับฟัง อันนี้ผมไม่แน่ใจที่เขาพูดกันว่าพร้อมที่จะฟังอนาคตเนี่ยเขาพร้อมที่จะฟังแค่ไหนเขาพร้อมที่จะฟังข้ออะไรแบบนี้มาแต่สิ่งที่เรายืนยันได้ในฐานะผู้แทนราษฎรก็คือยืนยันว่า
ครับ
พูดคุยได้แลกเปลี่ยนกันได้ เป็นสิ่งที่ยังอยู่ใน ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ยังพูดคุยกันได้ในลักษณะนี้
ส่วนข้อเสนอจะเป็นยังไงยังต้องคุยกันอยู่
แน่นอนทำได้หรือทำไม่ได้ทำตอนนี้หรือทำไม่ทำตอนนี้อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เกิด dialogue ให้ได้ก่อน
ครับ
ตอนนี้มันไม่ใช่ว่าต้องมาไล่ทีละอะไรเขาแต่ว่า ถ้าฝ่ายที่ควรจะฟังยังไม่พร้อมที่จะฟังเนี่ยคนยังไม่มาถึงโต๊ะ
อืม
ยังไม่มี dialogue เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันเนี่ยคือ step แรกหรือกระดุมเม็ดแรกที่จะทำให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นให้ในสังคมไทยให้มีการพูดคุยให้ได้เสียก่อน
ต่อให้เจ้าหน้าที่รัฐจะบอกว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ตามแต่ว่าสิ่งที่นักศึกษาเอามาเคลื่อนไหวนักเรียนมาเคลื่อนไหวแล้วโดน116เข้าใจกันว่าประเด็นที่มันละเอียดอ่อนที่มันกระทบแน่ๆที่ทำให้เกิดมาตรการแบบนั้นเนี่ยเกิดการใช้มาตรา116กับหลายๆคนต้องมีถูก แจ้งความจับดำเนินคดี มาจากประเด็นเรื่องสถาบันกษัตริย์สภาพอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เห็นรัฐบาลบอกว่าจะไม่ใช้112ก็เลยอาจจะต้องเบี่ยงมาใช้อันนี้ก็อย่างที่เนี่ยมันก็กลับมาอย่างที่ผมว่าคนที่เขาประกาศหรือนายกรัฐมนตรีบอกว่าพร้อมที่จะรับฟัง บอกว่าพร้อมที่จะรับฟังวันพฤหัสแล้วจับเขาวันอังคารเนี่ย ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นการที่จะใส่ฟืนเข้ากองไฟมากกว่าถอนฟืนออกจากกองไฟมันทำให้สถานการณ์ทุกอย่าง
อืม
มันแย่ไปหมดแล้วก็เสื่อมเสียถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเพราะคนส่วนใหญ่ก็อาจจะอนุมานอย่างที่คุณได้ถามผมว่าอาจจะเกี่ยวหรืออาจจะไม่เกี่ยวทำให้เกิดการอย่างนี้
อืม
มันสถานการณ์ประเทศเนี่ยจากที่เราคุยกันมาจะครบ1ชั่วโมงเนี่ย
อืม
116มันมาตราเดียว <laughs> มันแก้ปัญหาไม่ได้หรอก
ครับ
คือคุณควรที่จะ ถอดชนวนก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วก็ แก้ปัญหาให้กับประเทศเสียทีหนึ่ง
ครับ ข้อเสนอที่รองลงมาครับเรื่องสว250สว ทางสภาเองทางพรรคเอง เห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ก็ตอนนี้แก้รัฐธรรมนูญมียติทั้งหมด6ยติก็คือบริบทเป็นอย่างนี้ก็คือว่ามี256สสรของฝ่ายค้านเลือกตั้งตรงทั้งหมดมี256สสรของฝ่ายรัฐบาลแล้วตอนนี้ก็มีของไอลอเข้ามาครบ 50,000 คนแล้ว แล้วก็มีที่เป็นบทเฉพาะกาลของสวเนี่ยมี272ยกเลิก อำนาจของสวในการเลือกรัฐมนตรีไม่ให้มีพรรคสว250 คนกินแต้มก่อน 2-0 เวลาแข่งบอลตลอดเวลา แล้วก็มี 270 271 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศให้มันเป็นพรบปกติ
ครับ
ไม่ใช่เป็นการที่จะให้สวมาขี่คอสส ในการพูดถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็น 279 279 ก็คือเรื่องยกเลิกอำนาจของคสช.ประกาศของคสช.
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะมีการอภิปรายกันวันที่ 23 ถึง 24 ต่อจากตอนนี้ที่เป็นรัฐธรรมนูญ
อืม
ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าเนื่องจากว่ามันมีเวลาอยู่ 2 วันวันที่ 22 เนี่ยสวเขาพิจารณางบประมาณกันแก้
ครับ
2 วันเนี่ยจะทำอย่างเงี้ย จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับ รัฐบาลได้ไงเพราะคุณต้องยอมรับว่า256กับสสรเนี่ย2ปีเป็นอย่างต่ำกว่าที่จะเข้า256แล้วสะเดาะกลอน3ครั้ง
ครับ
วาระที่1วาระที่2วาระที่ 3ต้องดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีความว่ายังไงต้องทำประชามติ
อืม อืม
ก็อย่างต่ำ2ปีแน่นอนคราวนี้ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุก่อน2ปีเนี่ยประเทศไทยจะทำยังไง
กลับสู่โลกใหม่
ประเทศไทยจะทำยังไงคือเลือกยุบสภาแล้วเลือกตั้งเหรอ
ครับ
แล้วกลับมาก็ยังสวก็ยังเลือกนายกคนเดิมมันก็ยิ่ง
อืม
กาน้ำมันเดือดตุ๊บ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 อยู่แทนที่คุณจะปล่อยให้ไอน้ำมันออกมาคุณก็ยิ่งเร่งไฟเข้าไปใหญ่มันก็ระเบิดใช่ไหม
ครับ
ก็เราก็เลยคิดว่ามันต้องเอาบทเฉพาะกาลของสวตัวนี้ที่มันเป็นตัวที่เป็นบิดเบี้ยวอยู่ในระบบการเมืองที่ประเทศอื่นเขาไม่ทำกันเนี่ย
ครับ
ให้หลุดไปให้ได้เสียก่อนแต่ปัญหาก็คือว่ามีเวลาอยู่2วันเนี่ย
อืม
มันจะอภิปรายยังไงเพราะว่าเราโหวตเนี่ยผมต้องยกลุกขึ้นแล้วขานชื่อ ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ครับ
แล้วมันมีทั้งหมด750คนเนี่ย <laughs> ก็ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงต่อวันแล้วต้องก็เป็นโจทย์ทางโลจิสติกส์ที่กำลังพยายามอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้
อืม
แต่ก็หวังว่าสวจะไม่ ไม่ขวางไม่เป็นตัวขวาง แล้วก็ไม่เป็นชนวนที่เพิ่ม ความร้อนให้กับอุณหภูมิการเมืองไทยตอนนี้
ครับสวบางท่านที่เคยภูมิใจมากว่ารัฐธรรมนูญนี้ดีไซน์มาเพื่อเรา ผมก็เพิ่งเห็นว่าเขาบอกว่าเอ้ยยอมได้นะเราไม่โหวตสวอีกต่อไป สภาพอย่างนี้มันอธิบายเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าในสวในสภาเองคุยอะไรกัน
ก็ถ้าเกิดมองในแง่ดีผมก็คิดว่าเขาคงเข้าใจว่าการเมืองตอนนี้เป็นยังไง หรือถ้าจะเป็นสวอีกท่านหนึ่งที่ออกมาพูดว่าเขาผิดหวัง กับการช่วยให้คนคนหนึ่งมาถึงอำนาจ และไม่สามารถที่จะแก้ปัญหา ประชาชนไม่ได้ นายกเนี่ยก็คือจะต้องมีความชอบธรรมหรือ legitimacy แล้วก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็คือ efficiency legitimacy กับ efficiency ก็ถ้าเกิดนายกไม่มีทั้งสองอย่างนี้มันก็อยู่ยาก ก็สวบางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นจริง ๆ แต่ตอนนี้ก็ยังเดาไม่ได้ครับ ยังไม่มีใครรู้ว่าความมีเอกภาพของสวเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าอย่างน้อยสวมาจากการเลือกตั้ง ไม่ใช่การลากตั้ง อย่างน้อยเขาก็ต้องตอบประชาชนสสเนี่ยคุณจะเป็นพรรคไหนฝ่ายไหนก็แล้วแต่ยังไงคุณต้องตอบประชาชน ถ้าเขาส่งข้อความ inbox มาหาคุณเรื่อยๆว่าคุณอย่าโหวตเรือดำน้ำนะ คุณก็ต้องเปลี่ยน เพราะไม่งั้นครั้งหน้าคุณก็ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ถ้ามีเมืองนอกนะ คือประชาชนเขียนจดหมายหาสส หา congressman หาอะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะบอกว่าการโหวตอันนี้จะมีความสำคัญกับฉันมาก คุณต้องโหวตอย่างนี้ ถ้าได้รับมาเป็นหมื่นๆฉบับ คุณจะโหวตยังไงนี่แหละคือความยึดโยงกับประชาชนที่สสมีและสวในเมืองไทยไม่มี แล้วมันทำให้ speculation หรือว่าการคาดเดาที่คำถามเนี่ยมันถึงได้เกิดขึ้นยากมาก ก็หลายๆคนก็บอกว่าวันที่ 19 กับวันที่ 20 นี่จะเป็นวันที่ชี้ชะตา <laughs> ว่าทิศทางในการโหวตจะเป็นทางไหน
ครับ เป้าสุดท้ายคือพลเอกประยุทธ์ครับ ผมจะถามอย่างนี้ว่าถ้าคุณทิมเป็นพลเอกประยุทธ์ จะทำอะไรครับตอนนี้
ถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์ลาออกสิครับ <laughs> เป็นผมจะขอโทษประชาชนแล้วก็ คงอาจจะ ไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจว่ามันง่ายเหมือนกับลาออกเหมือนกันนะแต่ยังไงก็คงต้องออกไปจาก อำนาจก่อน แล้วก็ให้โอกาสคนที่สนับ ออกไปก่อน แล้วก็สนับสนุน transition ให้ความร่วมมือกับคนที่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคนใหม่ เพื่อที่จะให้ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยที่ไม่มีขวากหนาม ให้ไม่มี obstacle อะไรที่จะให้นายกคนใหม่ทำงานไม่ได้คุณดูอย่างตอน ผมอยู่อเมริกาอยู่ที่บอสตันตอนที่โอบามาได้ตำแหน่ง แล้วตอนที่ พอได้อยู่ที่บอสตันโอบามาก็จบมหาลัยเดียวกับผม เพราะฉะนั้นเพื่อนผมเนี่ยก็ไปทำงานให้กับโอบามาเยอะเขาก็เล่าให้ฟัง ถึงแม้ว่าจะทะเลาะเกลียดกันแค่ไหนระหว่างสองฝั่ง และถึงแม้ว่าจอร์จ W. บุชจะเป็นประธานาธิบดีที่แย่แค่ไหนในสายตาตอนนั้น พอใครชนะเขาก็มาจับมือกัน แล้วเขาก็มีประชุมร่วมกัน เขาก็เอาทีมของโอบามามา แล้วก็ทีมของบุชมา แล้วเขาก็มี transition team 2-3 เดือน เพื่อที่ทำไงก็ได้ให้โอบามาเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่พร้อมที่จะแก้ปัญหา hamburger crisis ได้ดีที่สุดเท่าที่ควรจะเป็นไปได้ อันนี้มันคือสามัญสำนึกหรือว่า common sense ของ politics at the minimum คือน้อยที่สุด ควรจะเป็นอย่างนั้น ถ้าผมเป็นอย่างนั้น ผมก็จะยอมรับว่าผมเป็นนายกที่ไม่ได้เรื่อง ออกไปจากตำแหน่ง แล้วก็ เกลี่ยทางหรือว่าเกลี่ยอุปสรรคทุกอย่างที่นายกคนใหม่และทีมคอรมอใหม่ที่จะต้องเจอ ให้เขาสามารถที่จะทำงาน ได้ดีที่สุด เพื่อที่จะแก้ไขวิกฤตให้ประเทศไทย และให้ประเทศไทยกลับมา ยืนมีที่ยืน ใน supply chain ของโลกใน position ของโลกใหม่ อย่างที่ศักยภาพในประเทศไทย มี ให้ได้
ผมคิดว่ามีอีก